วุฒิสภามลรัฐแมริแลนด์สหรัฐอเมริกาให้การรับรองร่างกฎหมายการสมรสของเพศเดียวกันในมลรัฐแมริแลนด์ซึ่งร่างกฎหมายดังกล่าวนะคะจะถูกส่งต่อไปให้นายมาร์ตินโอมอนเล่ผู้ว่าการมลรัฐแมริแลนด์ให้การรับรองและลงนามอีกครั้ง หลังจากนั้นจึงจะประกาศใช้เป็นกฎหมายโดยสมบูรณ์ค่ะซึ่งนายโอมอนเล่ก็แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าเขาสนับสนุนร่างกฎหมายฉบับนี้ส่งผลให้มลรัฐแมริแลนด์เป็นมลรัฐที่ 8 ของสหรัฐที่รับรองให้การสมรสของเพศเดียวกันเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย ขณะที่ฝ่ายต่อต้านร่างกฎหมายดังกล่าวค่ะก็ออกมารวมตัวกันโดยเรียกร้องให้มีการลงประชามติก่อนที่จะมีการบังคับใช้เป็นกฎหมายซึ่งภายในเดือนพฤศจิกายนนี้พวกเขาจะจัดให้มีการทำประชามติเพื่อให้ประชาชนในมลรัฐแมริแลนด์ทุกคนได้รับสิทธิในการแสดงความเห็นเกี่ยวกับร่างกฎหมายฉบับนี้ ขณะเดียวกันนายโอมอนเล่และกลุ่มสิทธิมนุษยชนจำนวนมากที่ให้การสนับสนุนร่างกฎหมายนี้ก็แสดงความเห็นว่าร่างกฎหมายดังกล่าวมีส่วนสำคัญในการปกป้องสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่สถาบันครอบครัวและสร้างการยอมรับซึ่งกันและกันระหว่างองค์กรทางศาสนากลุ่มอนุรักษ์นิยมและนักสิทธิมนุษยชน ทั้งนี้นะคะแมริแลนด์คือมลรัฐที่ 8 ที่ให้การรับรองการสมรสกับเพศเดียวกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายซึ่งก่อนหน้านี้หลายมลรัฐในสหรัฐอย่างไอโอวา นิวยอร์ก วอชิงตัน แมสซาชูเซตส์ คอนเนคติคัต นิวแฮมป์เชอร์ เวอร์มอนต์ และกรุงวอชิงตันดีซีก็อนุญาตให้เพศเดียวกันสมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ